รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ รุก Channel วันนี้นำบันทึกหมากของ เอ ไอ มาฝากทุกท่านกันเช่นเคย มาฝั่งสีแดงเป็น เอ ไอ ครับผม มาฝั่งสีขาวเป็นผู้เล่นเป็นโอเค ไปเสียครับ ไปศึกษาแต้มบุกของ เอ ไอ ในกระดานนี้พร้อมกันเลยครับผม ผู้เล่นโอเค เปิดหมากด้วยเบี้ยหน้าขุนขึ้นมา ดูว่าจะสู้กันยังไงในกระดานนี้ครับ เอ ไอ เดินมามาแต้มนี้จะเป็นม้าเทียมหรือม้าซ้ายกันโคนผูกเม็ด เอ๊ะ ยังไงครับ ดันเบี้ยคู่กลางขึ้นไปครับ จังหวะนี้ จังหวะนี้เดินมาขึ้นมา ม้าเทียมออกรบในกระดานนี้สำหรับผู้เล่นไปโอเค เอาครับ ในกระดานนี้เป็นศึกม้าเทียม มาดูแนวทางการถอดหมากม้าเทียมกัน มาดูแต้มม้าเทียมกัน กินตัดเข้าไปจังหวะนี้ โอ้โห เอาครับ ละลายหน้าเบี้ยกันแล้ว เปิดฉากบุกก่อนเลยสำหรับหมากสีขาว ทิ่มมาอีกตัวหนึ่ง โอ้โห ทิ่มอย่างนี้ เอ ไอ บอกซัดเลย โอ้โห ยอมแลกเลยครับ พอถึงการตั้งใจครับช็อตนี้ใช้โคนแลกกับสองเบี้ยเลย ละลายหน้าหมากของสีแดง แต่ก็ยังตีลำบากอยู่ครับ ก็ยังแน่นอยู่สำหรับเครื่องของ เอ ไอ เดินเรือมาจับ โอ้โห เอาไงดี เอ ไอ ช็อตนี้ เอ ไอ เดินโคนบัง อ่า ร้ายกาจครับ เอ ไอ เนี่ย เดินม้าปลุกขึ้นมาช็อตนี้ต้องมีการบ้านซะแล้ว อ่าผูกเรียบๆจังหวะนี้ตีปีกขวาด้วยเบี้ยคู่ริม สวนเลยมาจังหวะนี้ใครอยู่ใครไปครับอ่ะ เอ ไอ ไปก็ได้ช็อตนี้ เอ ไอ บอกไม่อยู่ครับ ต่อจ้าจังหวะนี้ ไม่กลัวผมเสริมโคนผูกขึ้นไป จังหวะนี้ เอ ไอ จับเรือครับผม กดเลย ไม่กลัวแต่ขอหลบก่อนครับเรือ เอ ไอ นั้น แรง เสริมเม็ดขึ้นมา อ่ะจะถอดสามเบี้ยยังไง เอ ไอ จังหวะนี้ทิ่มริม ทิ่มริมอย่างนี้นี่ หมากขาว เลือกกินตัดโคนออกก่อนครับ ดูจะกลายเป็นปัญหาช็อตนี้ โดดม้าสับขึ้นไปกิน อ่า รู้สึกว่าหน้าขุนขาวเริ่มที่จะวุ่นวายแล้วครับ จังหวะนี้ปักเข้าไป โอ้โห เอ ไอ สวนด้วยการกินตัด เบี้ยหน้าขุน อ่ะอย่างนี้ก็โดนครับ นี่แน่โดนซะละคืนโดนซะบ้างสำหรับ เอ ไอ จังหวะนี้ เอ ไอ ครับผมปล่อยเม็ดเลยโอ้โห เดินมามาลุกทีหนึ่ง ขุนกินนะครับผมอย่างนี้ เอ๊ยยังไงครับแต้มนี้ โดนฟาดลุกไหมไม่เหลือครับผมจับม้ามาเกี่ยวลุก โอ้โหไปไหนได้บ้างครับเนี่ยติด ติดติดต้องถอยครับช็อตนี้ ลากเกียร์ถอยครับ เอ ไอ หวดเอกจับมา ลุกไปทีหนึ่ง โอ้เป็นชุดเลยโอ้โหเบี้ยขาด อ่ะยังเหนียวอยู่ครับผม เอาไหมไม่เหลือผมยังไงต้องโดนแน่แต้มนี้อ่ะลุกไป เอ ไอ ไม่พลาดแน่ช็อตนี้โอ้โหหลุดอีกอืมหืม โอ้โหแต้มนี้อีกโอ้โหโดนเป็นชุดแน่ๆสำหรับผู้เล่น PlayOK ของพวกเราอ่ะเอาใจเชียร์กันครับ จังหวะนี้หลบมานี่ครับอ่ายังหลบได้อยู่ เอ ไอ ใช้เรือซัดเข้าไป โอ้โหแต้มนี่ ถ้ายาก เอ ไอ เยอะจริงๆ ดูครับเนี่ยโล่งเลย ไม่ไหวครับจับม้ามาช่วยแล้วจะทันไหมเนี่ยจังหวะนี้ เอ ไอ เดินม้ามาแต้มนี้ครับผม ชวับอ่าดูเนี่ย โอ้โหล็อกล็อกไว้เลยครับผมล็อกไว้เลยครับผม ล็อกไว้เลยครับผมโอ้โห ติดแล้วสำหรับขุนขาวครับ โดนกล เอ ไอ เข้าไป ขอสวนครับผม ลุกไปทีหนึ่งช็อตนี้ อ่ามีมีเถียงสำหรับผู้เล่น PlayOK เอ ไอ รับมือด้วยการโยกขุนโลกมาตานี้โอ้โหเรียบร้อยเลยอย่างนี้ กินอีกครับผมอ่ะเอาให้หมด เพราะว่าน่าจะติดลุกจนแล้วสำหรับขุนขาวนะครับ เอ ไอ ก็จับเรือผลิตศึกไปนะแต้มนี้ ลุกจนขุนขาวไปอย่างสนุกอีกหนึ่งกระดานนะผมโอ้โหโครงสร้างในการผูกหมากเจาะหน้าขุนขาวของไอนี่ยังดุดันเหมือนเดิมครับน่าศึกษามากนะครับเชื่อว่าบันทึกหมากครั้งนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่เข้ามาศึกษาและก็รับชมเพื่อความบันเทิงนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านนะครับและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ที่เล่นหมากรุกไทยในขณะนี้ด้วยกันแล้วก็สร้างสรรค์สุดยอดบันทึกหมากไว้ประดับวงการหมากรุกไทยให้ทุกท่านได้ศึกษากันนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและการสนับสนุนและกลับมาดูแต้มบุกของ เอ ไอ ใหม่ใน อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ